สวัสดีครับธนวัฒน์พูนทรัพย์ครับ วันนี้จะพามาดู HK 120 รุ่น 3 รถเสี่ยอั๋นครับ นี่มาวิ่งร่วม ที่บ้านบงครับอำเภอนาโพ เก่าๆแต่เร็วจัดครับคันนี้ ตามมาดูครับ เร็วจัดเลยครับ <laughs> โคตรเร็วเลย ขับโคตรโหดครับคันนี้ เร็วกว่านี้ไม่มีแล้ว โหดทั้งรถโหดทั้งคนขับครับคันนี้ สุดจัดครับคันนี้ โคตรเร็วเลยครับเร็วกว่า140อีกครับคันนี้ นี่นะครับหน้างานของทีมงาน ของเสี่ยอั๋นครับ แกขุดไปถมที่โรงโม่บ้านบงครับได้เยอะครับ หลายรถ ที่ผมมาวิ่งงาน ตอนไม่มีงานครับ นี่ครับ หน้างาน ถมประมาณ 1 ไร่ ไร่กว่าๆ เด้อ ไร่ 2 ไร่นะครับ หน้างานครับ เสี่ยอั๋นขับรถไถเองครับ นี่รถคุณหมอพดุงศักดิ์ครับ สายติดครับ สายติด วันไหนไม่ได้ติดนอนไม่หลับครับคันนี้ ก็ได้ขับรถไถเองครับเนี่ย
มีลูกน้องอะ
<laughs>
หาลูกน้องมามีแล้วซุมื้อน่ะ
โอ้ย คนขับหายากครับเนี่ย
เขาขับรถตะของเบิด
เออ มีแต่คนออกรถ แม่น มาขับเองเบิด มื้อนี้รถมีคันนี้ติ รถดำอ่ะ
รถดำเอาสองคัน บ่ได้คันมาแล่นเนี่ย
โอ้
คันหนึ่งเนี่ยครับ
<laughs> วิ่งอยู่กันสี่คันครับวันนี้ เป็นรถทีมงานผมเลย รถทีมงานแกพังหมดครับ หน้างานก็พอได้ครับ ง่ายอยู่ครับ มันสวยเลยครับนี่ลง ทำโมครับ ที่รับทำโมครับ ออกงาน นี่ก็เป็นทีมงาน รถผมครับเนี่ย มาวิ่งด้วยกันครับผมมาวิ่งด้วยกับพี่เขา เสียงท่อโหดครับคนนี้ทำท่อมาใหม่150,000ปาก6 นิ้ว รถหมอปรุงศักดิ์ยังไม่ไปไหนเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่า ทำอะไรอยู่ การผมเทดินแล้วยังไม่ไปไหนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวก็จอดซื้อขนมครับคันนี้ ในรถ เสี่ยเป็กครับ เสี่ยเป็กรถเสี่ยเป็กครับคันนี้ เป็กใจเฟอร์นิเจอร์ โอ้โหเอาแล้วครับหลบกันยังไงครับเนี่ย ที่หลบมีไม่หลบครับ รถเสี่ยเป็กครับ เป็นรุ่นสีตาครับ หมอชักช้าแล้วครับ จะได้ไปรออีกนะครับเนี่ย